แต่แดง สวัสดีจ้า กลับมาแกะกล่องกันอีกรอบหนึ่งเป็นกล่อง Pop Mart จ้ะ ซื้อมาค่ะกัน สองกล่องนี้ ซื้อมาจาก ญี่ปุ่น แล้วก็สองกล่องนี้มาจากเจ้าปี อันนี้เป็น Labubu V V สาม ล่าสุด สั่งคู่กับ ลาบูบูเหมือนกันที่เป็นตัวเขาเรียกอะไรอะ figure เอาไหนก่อน
อืม
เอาบูก่อนเนาะ
นะ
แต่ว่าอันเนี้ยเคยแกะได้ส้มมาแล้วตัวหนึ่ง ก็เลยจะแกะดูการ์ดก่อน เนาะ พร้อม เตรียมตัวออกเดินทางได้ น้องส้มได้มาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ
ไม่ใช่ส้ม
เฮ้ยเขียวเหรอ
ให้ถ่าย
ฟ้า
เจ๊แดง
เอ้ยน้องม่วง
น้องม่วง
โอเค
โอเค
แกะซองได้เลยดังนั้น
แกะ ไม่ซ้ำก็แกะ พี่ม่วง พี่ม่วงมาหาพี่ส้ม
ลายสวยไหมดูดิน้องม่วง
น่ารัก หนึ่งสองสามโอ้โห น่ารัก
อืม
สีมันไอ้นี่กว่าส้มอ่ะ ไอ้ส้มมันแบบว่ามัน
มันอ่อน
ไม่ค่อยเห็นความ
สีรุ้ง
เออ ไม่ค่อยเห็นความมัดย้อม <laughs> อันนี้มันมัดย้อมมากกว่า น่ารัก
โอเคเก็บ
เนี่ย นั่งรอตรงนี้ เอง นั่งรอก่อนนะ แกะคู่ มีทั้งหมด หกแบบ แล้วก็ secret เป็นเจ็ดแบบ เราอยากได้ secret ลุ้น ดูอะไรก่อนไหม
<laughs> อะไร
แดง นี่อะไรเขา
เป็นตัวนั่งเหรอ โอ้ยขับรถขับรถ
ตัวนอน
อืม
มีรถด้วย อ่ะ นี่อะไรอ่ะ ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันไม่รู้มันคืออะไร ไม่แกะนะ นี่จ้ะ อ๋อ ก็คือว่าเขาจะมี
มันเหมือนงานฉากอะแน่แต่มันจะมาต่อเป็นวงกลม
เป็นวงกลม เป็นแต่ละชิ้นส่วนของวงกลม แล้วก็เอามาต่อกัน
ไหนเป็นรูปไหน
นี่ค่ะน้องคือตัวนอนค่ะ
เนี่ย
นะคะ ต่อสิ แล้วนี่ฉันต้องไปซื้อที่เหลือมาให้ครบไหมเนี่ย อยู่ตรงนี้ อ่ะ เอา น้องมานอนข้างๆนี่ ในกล้องเห็นไหมเนี่ย อันนี้ต้องอยู่ตรงนี้ ชึบ ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ก็นอนไป ไอ้นี่ก็อยู่ มันวางตรงไหนก็ได้ใช่ป่าวอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ต้องอยู่แบบนี้ไหมอ่ะ หรืออันนี้ต้องอยู่เป็นตรงนี้ อืม ประมาณนี้แหละ ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ดึง อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ คือรถมันวิ่งได้อย่างนี้จ้ะ และอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้มันทำอะไรวะ อันนี้ไม่รู้ แต่อันนี้คือมันน้องคือวิ่งได้ในรางนี้ เห็นไหมเนี่ย
แล้วมันอยู่ข้างหน้าสีฟ้าติดข้างหน้า
นี่นี่นี่ จึ้ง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 อ๋อลืมอีกอันนึง
สีฟ้าติดข้างหน้า อ่า
ลืมชิ้นส่วน โอ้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 น้องตก นี่ หึ แดง มีความรถวิ่งได้ แต่อันนี้อยู่ยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจ
ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ
อืม ไป จบ มา สองกล่องนี้
มินเนี่ยน
ไปเดินเจอมาจากไต้หวัน
เฮ้ย ญี่ปุ่น
บ้า ญี่ปุ่น ไต้หวันไปปีที่แล้ว และไอ้กล่องเล็กอะที่เป็นบีนอะ
บินแก่ไปแล้ว
แกะมินเนี่ยนก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวแกะบู้ก่อน แกะบู้ก่อนก็ได้ จะได้ครบแก๊ง อุ๊ย ฉันแอบเห็นการ์ดแล้ว แต่ฉันยังไม่เห็นว่าเป็นตัวไหน มีชิ้นออกมา เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามีทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ secret อีก ตึง น่าอยากได้ อยากได้ทุกตัวเลยน่ารักทุกตัวเลย ตัดอยู่พอสมควร หนึ่งสองสาม ง่ายให้ทายตัวไหน
ถือโค้กถือกระป๋อง เฮ้ย ตัวนอน
แต่ตัวนอน ตัวนอนก็เท่จ้านอนในกระป๋อง
นอนคือตัวที่สอง
น้องนอนในกระป๋อง ดูการ์ดก่อน การ์ดอยู่ไหนการ์ดอยู่ไหน การ์ดออกมา นี่ครับ น้องนอนอยู่บนถังน้ำแข็ง สิ่งนี้เรียกถังน้ำแข็งไหม มา กล่องสุดท้าย มินเนี่ยน Lazy Everyday หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง แล้วก็ secret ตึดึง น่ารักทุกแบบ
อยากได้ตัวไหนตัวหมี
แต่เราอ่ะไปลองเขย่าเขย่าดูแล้วเราก็คิดว่าเราอ่ะอยากได้ตัวที่ตัวหน้ากล่องนี้ เราก็ไปจับจับจับเราคิดว่ามันน่าจะเป็นอันที่หนักๆเราก็เลยเลือกอันที่หนักๆมา ไม่รู้ หนึ่งสองสาม
มันเหลี่ยมๆ
ใช่
ใช่เหรอ <laughs>
ใช่จริงๆด้วย ดิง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 
เออเพราะว่ามันหนัก
ดิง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 ก็คือเทคนิคก็คือถ้าอยากได้ตัวนี้ก็คือเลือกกล่องที่มันหนัก หนักที่สุดในนั้น ในที่มันมีอยู่วางอยู่กี่กล่องใช่ปะแล้วก็หยิบขึ้นมาหยิบหยิบหยิบอันนี้หนักสุดเย้ เย้น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
แต่จริงๆถ้าหนักที่สุดจริงๆต้องเป็น secret
เออมั้ง
มันจะหนักที่สุด ดูจากน้ำหนักข้างกล่องเนี่ย
ไปจบ
ฮะ
น้องๆทั้งหมด สี่คนจริงๆมีกล่องจิ๋วอีกอันนึง ที่เอามาแล้วก็แอบแกะแล้วที่นู่น นี่ น้องจิ๋ว
อันนี้เหมือนได้แถม
เป็นป๊อปบีน เราซื้อจากญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วมันก็เหมือน มันก็จะได้ฟรีภาษีก็คือไม่ต้องเสียภาษีอ่ะก็เหมือนเราได้ฟรีมา ตัวนี้มา แต่ว่าเราต้องซื้อให้ครบขั้นต่ำ
ห้าพันห้า
ห้าพัน
ห้าร้อยเยน
ห้าพันห้าร้อยเยนแล้วเราก็จะได้ฟรีไม่ใช่ได้ฟรีสิ ได้ลดภาษีสิบเปอร์เซ็นต์ตึ้งก็เหมือนได้น้องตัวนี้มาฟรี ไป ไปแล้วบ๊ายบาย